ดวงกินผัวคือมีผัวกี่คนตายหมด
เออค่ะชีวิตตัวเองจะอยู่ยังไงเราเป็นดวงผู้หญิงกินผัวไหมอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าจริงๆการที่แบบเราเจอการสูญเสีย แค่ครั้งเดียวก็จะแย่แล้วอะ
ค่ะ
อันนี้สองครั้งต่อกัน
อยู่กับสามีคนแรก ได้5 ปีก็ตั้งท้องก็รับข่าวร้ายว่ารับอุบัติเหตุคือชนค่ะเมาแล้วขับแล้วชน คาที่ ได้ไปเจอกับคนคนใหม่คนนึงซึ่งเขาเป็นพ่อม่ายแต่เขาก็มาป่วยเรื่องการดื่มสุราของเขารักษาได้2 วัน ก็จากกันไป จากไปที่ไม่ได้ร่ำไม่ลากัน